สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ พาท่านผู้ชมมาเที่ยว ถ้ำปู่นาคานะครับ จะเป็นอะไรนั้น ตามไปชมครับ ถ้ำปู่นาคานี้นะครับตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสักนะครับท่านผู้ชม เป็นสถานที่ที่ มีความสวยสดงดงามนะครับ จะถ่ายภาพรวมให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เผื่อท่านที่มีโอกาสนะครับอยากจะมาเที่ยวนะครับในช่วงวันสงกรานต์ นะครับ ก็แวะมาได้นะครับ ถ้ำปู่นาคา ทางเข้าเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการ ให้ ความเคารพแล้วก็ รักษาความสะอาดไปในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวตามไปชมด้านในกันนะครับ
นี่แหละลงทีนี้แหละ ต้องไปลง
ไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับลงลงลงได้
ครับ ก็ไปได้หลายทางนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับ ตามมานะครับ เนี่ยถ้าเราลงมานะครับจะเจอจระเข้นะครับ ถ้ำมหาสมบัตินะครับ ก็จะพยายามถ่าย ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม แล้วก็ลอดนะครับ ลอดใต้ท้องท่านไปนะครับ จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นภาพบรรยากาศในบริเวณถ้ำครับ เป็นถ้ำปู่นาคาที่ สวยงามแล้วก็วิจิตรการตา น่า มาท่องเที่ยวแล้วก็มานมัสการ มากราบมาไหว้ ขอเรียนเชิญนะครับที่ วัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ผมก็จะ เก็บภาพนะครับมาฝากท่านผู้ชม ให้ได้มากที่สุดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับท่านผู้ชม ไปดูบรรยากาศธรรมชาติ นะครับหลังจากที่เข้าไปในในถ้ำปู่นาคามาแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาด้านนอกนะครับมารับอากาศบริสุทธิ์ ออกมาแล้วนะครับ ข้างบริเวณถ้ำก็จะเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคุณผู้ชม มันเป็นหน้าแล้งนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับในช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับ อยากจะมาเที่ยวก็เชิญนะครับที่วัดแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ เอาไว้ที่นี้ก่อนนะครับ ปิดท้ายที่บริเวณเข้าถ้ำปู่นาคานะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องจ่าล้ำลูกชาวนาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ